สวัสดีค่ะ ทำพวงมาลัยคล้องคอบัณฑิตงบ ห้าพัน กันค่ะ แลกแบงค์ร้อยใหม่มาจำนวน ห้าสิบ ใบค่ะ ถุงพลาสติกขนาด สามคูณเก้า นิ้วนะคะ ยาวกว่าเดี๋ยวตัดออก ริบบิ้นผ้า ริบบิ้นลวด เส้นมุกสีเงิน กรรไกร ไม้บรรทัด แม็กเย็บกระดาษ แล้วก็เทปใสค่ะ นำแบงค์ทั้ง ห้าสิบ ใบใส่ในถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ เป็นถุงใสนะคะ ถุงแก้วขนาด สามคูณเก้า นิ้ว เขาจะยาวกว่า ให้เราใช้กรรไกรตัดให้พอดีกับแบงค์นะคะ ทำจนครบทั้ง ห้าสิบ ใบ แล้วแบ่งเงินค่ะ แบ่งเป็นสองกอง กองละ ยี่สิบห้า ใบ จากนั้นให้แบ่งเป็นกองที่หนึ่ง สองใบ กองที่สอง สามใบ กองที่สาม สิบ ใบค่ะ แล้วก็กองที่สี่อีก สิบ ใบ จะได้เป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือนะคะ หนึ่งฝั่งแล้ว เดี๋ยวแม่สุแบ่งให้ดูอีกครั้งค่ะ สองใบ สามใบ กองที่สาม สิบ ใบค่ะ กองที่สี่ก็ สิบ ใบ ก็จะครบนะคะ ฝั่งละ ยี่สิบห้า ใบ รวมทั้งหมด ห้าสิบ ใบค่ะ วิธีการเรียงพวงมาลัยนะคะ แบงค์สองใบแรกเราจะทำเป็นโบค่ะ จะพับทบไปทบมาให้เป็นจีบแบบนี้นะคะ เหมือนเราพับพัดเล่นสมัยเด็กๆค่ะ แบบนี้พับทบไปทบมา จับตรงกลางให้แน่นนะคะ แล้วติดด้วยเทปใส ได้เป็นโบหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับทบไปทบมาแบบนี้ค่ะ เป็นจีบเล็กๆ ความกว้างของจีบประมาณหนึ่งเซนค่ะ จับตรงกลางให้แน่นติดด้วยเทปใส จากนั้นนำโบทั้งสองชิ้นนะคะ มาติดกันแบบนี้ ติดด้วยเทปใสตรงกลางค่ะ กองที่สองใช้แบงค์สามใบค่ะ ให้วางเรียงกันแบบนี้ ให้เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนเขาจะเล็กกว่า ด้านล่างเขาจะกว้างกว่า ติดด้วยเทปใสค่ะ พลิกกลับไปด้านหลังนะคะ ติดเทปใสด้านหลัง แบบนี้นะคะ ด้านหน้า แม่สุกลัวว่าแบงค์จะหล่นนะคะ ด้านล่าง กลัวว่าแบงค์จะไหลลงมาก็ติดด้วยเทปใสป้องกันไว้ด้านล่างค่ะ ไม่ให้เงินเราหล่นออกมาจากถุงพลาสติก จากนั้นวางเรียงกันไว้ก่อนค่ะ กองที่สามนะคะ เป็นแบงค์จำนวน สิบ ใบค่ะ แม่สุจะเรียงแบบนี้ แบงค์ใบที่หนึ่ง แบงค์ใบที่สอง ให้เขาเหลื่อมกันประมาณ สาม เซนนะคะ ติดด้วยเทปใสค่ะ ซ้อนต่อกันลงมา เขาจะเฉียงลงไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยค่ะ จะเฉียงลงเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเราจะติดแค่พออยู่ก่อนนะคะ แต่หลุดแม่สุติดใหม่ พอพลิกไปด้านหลังค่ะ ให้เราดึงเทปใสให้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ติดทีเดียวเลย นี่นะคะ แม่สุดึงให้ยาวมากเลย แล้วก็ติดยาวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราลองดึงทดสอบว่าหลุดหรือเปล่านะคะ จากนั้นกองที่สี่ค่ะ แบงค์สิบใบ ให้เราวางเฉียงแบบนี้ ให้เฉียงลงไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ โดยแบงค์ที่สอง แบงค์ที่สามจะเหลื่อมจากแบงค์ด้านบนประมาณสามเซนค่ะ จนครบทั้งสิบใบค่ะ ด้านหน้าเราจะแปะไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงออก แปะแค่พออยู่ค่ะ พลิกกลับไปด้านหลัง ดึงเทปใสให้ยาวเลยค่ะ ดึงยาวๆแบบนี้เลย แล้วเราก็ติดทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ ทดสอบลองดึงดูนะคะว่าเขาหลุดหรือเปล่า พอเขาแน่นแล้วเดี๋ยวเรามา วางให้เป็นพวงมาลัยแบบนี้ค่ะ ได้พวงมาลัยหนึ่งข้างแล้วนะคะ ด้านขวามือ เดี๋ยวแม่สุจะติดเทปใส กองที่สามกับกองที่สี่ เราจะติดแบบนี้ค่ะ ติดเทปใสด้านหน้า นิดเดียวพอค่ะ จากนั้นพลิกกลับไปด้านหลัง คราวนี้ดึงเทปใสให้ยาวเลยค่ะ เราจะติดเทปใสให้ยาวได้เลยนะคะ เพราะว่าเราใส่ไว้ในถุงพลาสติกเนี่ยนะคะ แม่สุลองดึงไม่หลุดค่ะ พวงมาลัยด้านขวามือจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่สุเรียงให้ดู ใช้แบงค์ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบนะคะ มาดูฝั่งซ้ายมือค่ะ ดูอีกรอบหนึ่ง พับจีบแบงค์สองใบกองที่หนึ่งค่ะ พับเป็นจีบ พับทบไปทบมาแบบนี้ค่ะ จะได้เหมือนโบ ความกว้างของจีบอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ จีบทบไปทบมาจับตรงกลางให้แน่น ได้เป็นโบหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ พับจีบทบไปทบมาเหมือนเราพับพัดเล่นสมัยเด็กๆค่ะ ติดด้วยเทปใสตรงกลาง แล้วนำโบสองชิ้นมาติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นกองที่สองค่ะ เรียงสามใบ เรียงให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ ด้านบนจะเล็ก ด้านล่างจะกว้างกว่าค่ะ ติดด้วยเทปใสนะคะ แล้วด้านล่างแม่สุจะติดเทปใสป้องกันไม่ให้แบงค์หล่นลงนะคะ จากถุงพลาสติก นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แม่สุจะพับเทปใสขึ้นมานะคะ ป้องกันไม่ให้แบงค์หล่นลงจากถุงค่ะ กองที่สาม สิบใบค่ะ แม่สุจะวางให้เฉียง จะเฉียงขึ้นนะคะ แบงค์ใบที่สอง แบงค์ใบที่สาม จะเหลื่อมจากแบงค์ใบแรก สามเซนค่ะ ค่อยๆเรียงลงไปเรื่อยๆ ให้ครบทั้งสิบใบ แบงค์เขาก็จะเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ เฉียงขึ้นทางขวามือ ด้านหลังดึงเทปใสให้ยาวเลยค่ะ แล้วก็ติดยาวเลยทีเดียว จากนั้นกองที่สี่ค่ะ เรียงให้เฉียง เฉียงลงแบบนี้นะคะ เฉียงลงไปทางด้านขวามือ แบงค์ใบที่สองจะเหลื่อมจากแบงค์ใบที่หนึ่ง สามเซนติเมตรค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบสิบใบนะคะ ด้านหน้าเราจะแปะเทปใสเล็กๆค่ะ นิดเดียว แค่พออยู่ พอเราแปะด้านหลังยาวๆแล้วเราจะแกะด้านหน้าออก เหมือนเดิมค่ะ ดึงเทปใสให้ยาวแล้วก็ติดยาวเลยค่ะ จากนั้นให้เราพลิกกลับไปด้านหน้านะคะ นำกองที่สามกับกองที่สี่ค่ะ ที่เราเรียงเป็นชายพวงมาลัย วางแบบนี้นะคะ วางให้กองที่สามทับกองที่สี่แบบนี้ค่ะ แล้วติดด้วยเทปใสเลยค่ะ พลิกพวงมาลัยไปทางด้านหลังค่ะ แล้วให้เราดึงเทปใสยาวๆเลยนะคะ แปะให้ยาวแบบนี้เลยค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าเดี๋ยวแม่สุจะลองดึงนะคะ นี่ค่ะไม่หลุด เราจะวางแบบนี้ค่ะ ได้ชายพวงมาลัยซ้ายขวาแล้วค่ะ จากนั้นเราจะทำเป็นโบที่ใช้คล้องคอนะคะ ตัดริบบิ้นยาวหกสิบเซนค่ะ สีก็เลือกตามสีที่เราชอบเลย แม่สุใช้เป็นริบบิ้นผ้าสีแดงตัดหกสิบเซน นี่นะคะ อันนี้เป็นส่วนที่จะใช้คล้องคอ ทำโบง่ายๆกันค่ะ จับหางโบยาว สิบ เซนนะคะ แล้วทำเป็นห่วงแบบนี้ หูโบจะยาวประมาณ หก เซนค่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ได้เป็นเลขแปด สองตัว จากนั้นค่อยๆโค้งขึ้นไปด้านหลังแล้วย้อนลงมาด้านหน้าค่ะ ได้เป็นโบสี่หูแบบนี้ จับตรงกลางให้แน่น แล้วใช้แม็กเย็บกระดาษนะคะ เย็บไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวดูวิธีทำโบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หางโบจะยาว สิบ เซนแบบนี้ แล้วค่อยๆจับให้เป็นห่วง หูโบจะกว้างออกไปนะคะ ยาวออกไป หก เซน จับสองข้างให้ยาวเท่ากันค่ะ วนมาด้านหน้า จับตรงกลางให้แน่น ใช้กรรไกรตัดหางโบ แล้วเย็บแม็กตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นโบสี่หู แม่สู่ตัดเส้นมุกยาว สิบห้า เซนค่ะ จำนวน สอง เส้น เส้นมุกสีเงินนะคะ วางด้านหน้าของโบแบบนี้ จากนั้นมัดด้วยริบบิ้นลวดค่ะ แม่สู่ตัดให้ยาว สามสิบ เซนเลยค่ะ ใครจะตัดให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แม่สุใช้เยอะค่ะ นี่ค่ะ ตัดริบบิ้นลวดยาว สามสิบ เซนจำนวน สอง เส้น นำมามัดโบเข้ากับพวงมาลัยของเรา มัดตรงกลางแบบนี้นะคะ บีบตรงกลางให้เป็นจีบ แล้วมัดที่ด้านหลังค่ะ ใช้มือบิดก็ได้ค่ะ ใช้มือบิดริบบิ้นลวด บิดสองทีเขาก็อยู่แล้วค่ะ จากนั้นนำมามัดเข้ากับโบของเราโบเงินนะคะ เราจะมัดให้แน่นๆหรือบิดสองทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนำชายริบบิ้นฝั่งขวามือนะคะ มาวางแบบนี้ แล้วมัดด้วยริบบิ้นลวดเลยค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็เย็บด้วยแม็กเลยค่ะ ถ้าใครไม่เย็บด้วยแม็กก็มัดด้วยริบบิ้นลวดให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลย ได้ฝั่งขวามือแล้ว เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นทุกเส้นให้เป็นแฉกสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นของเราก็จะได้ไม่ลุ่ย ดึงหูโบให้กางออกค่ะ เท่าๆกัน เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายมือ ใช้ริบบิ้นลวดมัดตรงกลางให้แน่นเลยค่ะ จับตรงกลางให้เป็นจีบ แล้วบิดด้านหลังแบบนี้ นำไปมัดเข้ากับโบที่เป็นเงินของเรานะคะ บิดริบบิ้นลวดค่ะ นำชายปลายริบบิ้นด้านซ้ายมือมาวางแบบนี้ แล้วมัดให้แน่นเลยค่ะ มัดหรือบิดก็ได้ค่ะ แค่บิดสองทีเขาก็อยู่แล้ว แล้วพับปลายขึ้นไปเย็บด้วยแม็ก แม่สุจัดแต่งโบก่อนค่ะ ดึงหูโบให้ยาวเท่ากัน ใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นให้เป็นแฉกสามเหลี่ยมค่ะ ริบบิ้นก็จะได้ไม่ลุ่ยแล้วก็น่ารักมากขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วนำไปติดกับชายพวงมาลัยซ้ายขวาค่ะ แล้วเราก็ดึงเทปใสที่อยู่ด้านหน้าออกนะคะ ที่เราแปะไว้ชั่วคราวแบบนี้ค่ะ เวลาถ่ายรูปก็จะสวยขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามแล้วกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียว พวงมาลัยงบ ห้าพัน ทำง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย